ตัวพ่อเนี่ยก็คือทางด้านของนายฉัตรมงคลคุณผู้ชมฮะนายฉัตรมงคลเนี่ยอ้างบอกว่าตัวเองเนี่ย ตอนกลางคืนใช่ไหมเขารู้สึกว่าแม่เขาก็ไม่รักเขาใครก็ไม่รักเขาคุณผู้ชมฮะเขาก็เลยอุ้มลูกน้อยเนี่ยออกไปที่เถียงนาตอนกลางคืนปรากฏว่าเมียเองตื่นมาอีกทีกับชาวบ้านก็ไปตามหาน้อง4
ค่ะ
เดือนว่าอยู่ไหนจนกระทั่งไปเจอว่าตัวนายฉัตรมงคลอุ้มเด็กอยู่แล้วเด็กตายนายฉัตรมงคลอ้างบอกว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะกินยาพิษแต่ว่าลูกร้องก็เลยจับเหมือนกับมือเนี่ยมันติดยาพิษก็เลยไปจับที่หัวจุกนมแล้วก็ยัดปากลูกลูกก็เลยกลายเป็นศพกลับมาตรงนี้วันนี้คุณผู้ชมฮะหลังจากเกิดเหตุการณ์คดีนี้นะฮะทางทีมข่าวช่อง8เราตามไปยังจุดเกิดเหตุเพราะว่าล่าสุดตัวพ่อคนนี้โดนจับคดีพลิกนะฮะถามว่าเพราะอะไรเปิดจุดที่เกิดเหตุที่ชาวบ้านไปเจอศพเด็กยืนโดยพ่ออุ้มลูกอยู่อย่างเงี้ยโดยวันนี้คุณผู้ชมฮะน้องชายคุณฉัตรมงคลและก็พี่ชายคุณฉัตรมงคลพาผู้สื่อข่าวของเราครับไปยังจุดที่ไปเจอทางด้านในฉัตรมงคลเนี่ยอุ้มเด็กแล้วก็พบว่าเด็กกลายเป็นศพเนี่ยนะฮะปรากฏข้อมูลใหม่ที่เราได้น่าจะไม่ตรงกับนายฉัตรมงคลเพราะเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะนี่คือจากลักษณะบ้านไปยังจุดกระต๊อบกลางนาถามว่าสำคัญยังไงนายฉัตรมงคลคิดว่าครอบครัวไม่รักเลยประชดอุ้มลูกออกไปพร้อมกับยาฆ่าปู
ค่ะ
แล้วบอกตัวเองจะกินยาฆ่าปูแต่ว่ามือเลอะยาพิษไปติดหัวนมจุกนมที่ลูกต้องกินแล้วยัดปากลูกลูกก็เลยตายเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าวันนี้ตอนที่เราเดินทางไปถึงเราก็เลยถามครอบครัวคุณฉัตรมงคลว่าจริงๆแล้วยาฆ่าปูมีไหมครอบครัวบอกว่ากระปุกยาพิษไม่มีฮะแล้วถามว่ามันจะมีภาพที่พอถอเนี่ยเขามาเก็บหลักฐานเดี๋ยวลองเปิดขึ้นมาอินเสิร์ตคู่กันหน่อยเนี่ยนะฮะถามว่าเอ้าแล้วทำไมตอนแรกในฉัตรมงคลบอกว่ามันเป็นยาฆ่าปูคุณผู้ชมฮะที่น่าสนใจ ประเด็นก็คือว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูที่เขาจะต้องทำนาใช่ไหม
ค่ะ อืม
เปิดภาพ ที่ทางด้านพอถอไปเก็บหลักฐานหน่อยแล้วก็ภาพพ่อที่ก็ไปทำแผนเอาขึ้นมาคู่กันครับกับภาพจริงที่เกิดเหตุ เพราะว่าวันนี้เขาบอกยาฆ่าหญ้าก็ไม่มี
อืม
กำลังสันนิษฐานเทียบกับภาพจริงสิครับทีมงาน เอาภาพจริงมาด้วยกับภาพนิ่งครับเปิด2จอขึ้นมาคู่กัน เพราะให้เทียบเลยว่าที่เกิดเหตุมันมีข้อแตกต่างกันยังไง เพราะเนื่องจากว่าพอเราไปเจอไม่เจอกระปุกยาก็เลยถามครอบครัวบอกเอ้าแล้วยาฆ่าหญ้ามีไหมเขาบอกก็ไม่มีอีกเหมือนกันคำถามคือเอาแล้วพ่อมันไปเอายามาจากไหนคาดการว่าพ่อน่าจะซื้อยามาจากออนไลน์
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นตรงเถียงนาตรงตำรวจยืนอยู่ไหมฮะตรงแคร่ตัวนี้มันจะมีแคร่ที่ผู้สื่อข่าวเนี่ยไปยืนดูด้วย คือเขาบอกว่าแคร่เนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาบอกวันที่ลูกตายเนี่ยวันนั้นเนี่ยฝนมันตก เขาบอกยาพิษมันน่าจะละลายเนี่ยอยู่ตรงแคร่ใช่ไหม
ใช่ก็คือเหมือนเห็นพ่อเนี่ยถืออยู่ในมือแล้วก็นั่งอุ้มลูกอยู่ที่แคร่ตอนที่พยานเห็นเหตุการณ์มาเนี่ยฝนมันตกลงมาแล้วพอพ่อตกใจก็เหมือนกับว่ามีการคลายมือออกแล้วพยานที่เขาเห็นเขาก็เห็นผงหลังจากนั้นเนี่ยผงมันก็เลยหล่นมาที่แคร่แล้วก็หล่นลงไปที่พื้นดินข้างล่างซึ่งตามข้อมูลเห็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเก็บดินตรงนี้เพื่อไปตรวจสอบแล้วด้วยค่ะ
คืออย่างนี้ฮะคนที่พูดน่าสนใจที่สุดก็คือคนที่เห็นเหตุการณ์คุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วยาเนี่ยไม่ได้ป้ายหัวนมแต่ยาเนี่ยน่าจะละเลงอยู่ที่แคร่เพราะฝนตกเอาแหละพ่อมันจะฆ่าตัวตายหรือไม่ฆ่าตัวตายอันนี้เรื่องของมันแต่มันไม่มีสิทธิ์จะมาฆ่าลูกประเด็นคือพยานเห็นกับตาว่ามันเอามือกวาดอยู่บนแคร่เนี่ยที่ตำรวจยืนอยู่กับแคร่ของจริงเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าพอมันกวาดบนแคร่เสร็จมันเอามือเนี่ยเหมือนปิดปากลูก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยาพิษไม่ได้อยู่บนหัวนมนะฮะไอหัวจุกนมอะที่เด็กกินจากขวดนมแต่ยาพิษน่าจะอยู่ในมือของพ่อเด็กแล้วตอนที่ชาวบ้านมาเจอนายฉัตรมงคลเนี่ยเอามือเนี่ยอุดปากลูก
อืม อืม
ยาพิษที่อยู่ในมือก็เลยกรอกลงปากลูกหลังจากนั้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยนะฮะชื่อว่าคุณน้อย คุณน้อยเองเนี่ยยังเล่าให้เราฟังด้วยนะฮะบอกว่าตัวเองพยายามจะเกลี้ยกล่อมด้วยใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าให้รีบปล่อยลูกออกมาเพราะตอนที่ไปเจอเนี่ยเขาเอายากรอกปากลูกสาวแล้วแล้วกำลังจะเอายากรอกปากตัวเองแสดงว่าพ่อโกหกหมดเลยเพราะตอนแรกบอกอยากจะกินจะฆ่าตัวตายเดี่ยวๆแต่บังเอิญว่ายาพิษติดมือผมผมก็อาจจะไปจับหัวนมก็คือขวดนมแล้วก็ยัดปากลูกเพราะลูกร้องปรากฏชาวบ้านบอกไม่ใช่เอ็งอะละเลงยาพิษบนแคร่และเอ็งกวาดแล้วอุดปากลูกฟังเสียงพยานหน่อยฮะ
อืม อืม อืม
ลูกมันก็โล่ง
อืม
แล้วก็บอกให้เมียมันนะมาตามคนไปช่วย นั่นก็โทรไปหาพ่อมึงให้พ่อมาช่วยอีกลูกช่วยกล่อมให้มันขอให้น้องคืนตอนนั้นลูกมันก็ร้องเป็นปกติ
เห็นคนโตอยู่ด้วยไหมตอนนั้น
คนโตมันนอนอยู่นี่
อ๋อคนโตไปแป๊บเดียว
ไปที่หลัง
อ๋อไม่ได้ไปอยู่ด้วยตั้งแต่แรก
ไม่ได้อยู่
ครับแต่นี้ป้าน้อยเท่ทีป้ายืนยันว่าตอนนั้นที่ไปเจอกับพี่ฉัตรเนี่ยคือเขายืนยันว่าเขาเอาให้ลูกกินไปแล้ว แล้วเขากำลังจะกินแต่มาเจอพี่ป้าน้อยก่อน
ก็ไม่ จ้ะ แต่
และไอ้ตอนที่ไป
มันบอกน่ะก็ไม่อยากจะเชื่อมันหรอกเนาะ
อืม
มันจะกล้าให้ลูกมันกินหรือ
นม
ตอนแรกอ่ะไม่เชื่อหรอก
อ่า
เพราะก็โยนปัดขวดนมมันก็มันไม่มีนมแล้วเนาะก็เลยปัดขวดนมทิ้ง
นมหมดแล้วใช่ไหมอ๋อ
สงสัยจะเป็นอีตอนที่ว่า ลูกมันโล่ง แล้วมันอุ้มลูกมันเข้าป่า แล้วมันก็มันทำอย่างนี้เนาะมันเข้าป่าอ้อยแม่ก็เดินตามติดๆแม่ก็ขอ ไปก็ลูกชายก็ขอแล้วมันเอามือมันอีบข้างยาน่ะ
นี่ฮะสำคัญคือตรงนี้เลยเนี่ยที่ป้ากำลังสาธิตให้ดูเนี่ยภาพสำคัญกับเสียงสำคัญคือตรงนี้เห็นไหมฮะเปิดเสียงขึ้นมาฮะ
นั่นหรือเปล่า
แสดงโทษทีมันมีอยู่สาม
แล้ว ลูกมันก็โล่ง แล้วก็บอกให้เมียมันนะมาตามคนไปช่วย นั่นก็ ไปก็ลูกชายก็ขอแล้วมันเอามือมันอีบข้างยาน่ะมันไม่ได้ล่างน้ำแล้วยาอาจจะอยู่มันอุดมือปากลูกมันยังอ่ะ กลัวจะเป็น
คุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นป้าคนนี้คือสำคัญมากที่ป้ายืนยันว่ายาเนี่ยโดนอุดปากเด็ก4
ค่ะ
เดือนล่าสุดวันนี้พ่อเด็กโดนขังคุกอยู่คือกลายว่าที่บอกว่าเผลอเอามือไปจับหัวจุกนมเนี่ยแล้วจะให้ลูกกินเพราะลูกร้อง
อืม
อุดอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
ปรากฏวันนี้เมื่อตอน4 โมงเย็นแม่เด็กเนี่ยไปรับร่างลูกนะฮะวัย4 เดือนจาก สถาบันนิติเวชใช่ไหมโดยเบื้องต้นคุณผู้ชมฮะเขากลับมาที่ลพบุรีไหนดูบรรยากาศแม่เด็กสักนิดหนึ่งนะฮะตอน4 โมงเย็นที่เอาศพเด็กกลับมา เขาจะเอ๊ะแค่ตัวเดียวกันป่ะที่เมื่อกี้เนี่ยพ่อกวาดยายัดปากลูกเนี่ยนะ
ไม่น่าจะใช่ค่ะ
นี่ฮะเป็นยังไงครับเมย์เมื่อตอนเย็น
ก็เมื่อตอนเย็นบ่าย 4 โมงนะคะหลังจากรับศพน้องวัย
โอ้
4 เดือนกลับมานะคะตามความเชื่อของชาวบ้านนะนี่คุณแม่คุณยายร้องไห้นะคะเห็นบอกว่าตามความเชื่อของชาวบ้านต้องใช้น้ำอบเพื่อประพรมรดให้กับเด็กค่ะแล้วก็มีการเอาขี้เถ้าไปป้ายที่แขนด้านซ้ายเพื่อทำตำหนิด้วยนะคะเพราะว่าเหมือนอย่างน้อยเกิดมาในชาติหน้าจะได้จำกันได้ว่ามีตำหนิอยู่ตรงใต้แขนซ้ายนะคะหลังจากนั้นก็มีการเนี่ยค่ะทำพิธีรดน้ำมนต์ให้รดน้ำศพนะคะแล้วก็เข้าโลงเย็นค่ะก่อนที่จะมีการไปฝังร่าง
เห็นบอกว่าตามอีสานเนี่ยถ้าตายแบบนี้ก็ต้องอะไรนะ
ฝังเอาไว้ในดินก่อนที่จะเอาขึ้นมาเผาต้องฝังไว้เป็นปีเหมือนกันค่ะ
เพราะฉะนั้นคดีนี้เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนทำพิธีน้องวัย4 เดือนด้วยเนี่ยนะฮะแล้วคุณผู้ชมฮะแม่เองก็ช็อกคือถามว่าแล้วพ่อคนนี้มันคิดอะไรอยู่ทำไมมาถึงอุ้มลูกเนี่ยนะฮะออกไปตอนที่แม่หลับถูกไหมฮะแล้วก็ยาพิษกรอกปากลูกประเด็นคือตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรอง
ค่ะ อืม
แสดงว่าไม่ใช่อุบัติเหตุถูกไหมฮะยาพิษเปื้อนมือตำรวจก็ไม่เชื่อนะฮะปรากฏเราถามยายเด็กฮะยายเด็กก็คือคุณยายน้ำฝนยายน้ำฝนบอกว่านายฉัตรมงคลถูกฝากขังไปแล้วยังไม่ได้มีโอกาสถามจากปากทำไมต้องฆ่าลูกด้วยแล้วที่บ้านเราไม่มียาฆ่าปูนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าเขาเตรียมผงยาพิษมาจากที่อื่นคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวถ้าขวามือเปิดภาพขวดนมให้ดูหน่อยได้ไหมปรากฏว่ายายเด็กอะที่เมื่อกี้ชาวบ้านเห็นคาตาคือมันเอายาพิษใส่ปากลูกคุณผู้ชมเชื่อไหมยายบอกว่าไปเปิดขวดนมกินยาพิษฉุนออกมา
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
โกหกแล้วเองบอกตอนแรกยาเปื้อนตรงหัวนมหัวจุกเนี่ยปรากฏในขวดเลยใช่ไหมเมย์
อืม ใช่คุณยายบอกว่าพอหลังจากเกิดเหตุเขาไปตรวจสอบขวดนมแล้วคุณยายบอกมันมีกลิ่นฉุนคล้ายๆกับยาฆ่าปูแล้วคือมันเป็นกลิ่นที่ออกมาจากขวดพอเปิดฝาขวดนมดมลงไปปุ๊บเนี่ยกลิ่นอยู่ในขวดเลยเขาก็เลยบอกว่าแสดงว่ายาพิษต้องอยู่ในขวดนมของเด็กด้วยแน่เลยค่ะฟังเสียงคุณยายค่ะ
ดมขวดยาไม่ได้ดมหลาน
เอาเป็นขวดยาขวดกระปุกที่ตำรวจเอาไปใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
ไอ้กระปุกนี้มันบอกฉลากไหมฮะว่ามันเป็นยาประเภทไหน
ไม่มี ไม่มีมันเป็นกระปุกเหมือนยาพารา
ขาวๆ
จ้ะ
อ๋อ
สีขาว
แล้วเห็นเป็นผงเป็นเกล็ดไหม
เห็นเป็นสีขาว
ครับที่มันเหลืออยู่ก่อน
จ้ะ
แต่ยืนยันว่าเหม็น
จ้ะ
ถ้ายาชนิดแบบนี้ปกติชาวบ้านเอาไว้เบื่อปู
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายาอะไร
อ๋อแต่มันเหม็นๆแล้วเคยใช้ยาหนูไหม
กิน มันไม่เคย
ไม่เคยใช้เหมือนกัน
จ้ะ
ครับ ถามลูกสาวไหมฮะถามพลอยไหมว่า ฉัตรมันไปซื้อหรือไปเอามาจากที่ไหน
เขาบอกว่าเคยสั่งมา
สั่งออนไลน์อย่างเงี้ยเหรอ
จ้ะ
อ๋อไม่ได้ซื้อตามหมู่บ้านอย่างนี้ใช่ไหมเห็นว่าในกระปุก
นี่ครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นมันโกหก เพราะเมื่อวานนี้ตอนที่ตำรวจสอบบอกว่าป้ายตรงหัวจุกนมไม่ใช่นะฮะยัดปากและผสมขวดด้วย
ค่ะ